เดิมทีการเก็บทลายปาล์มน้ำมันต้องใช้เสียมลักษณะคล้ายใบมีดแทงที่ขั้วทลายปาล์มซึ่งต้องแทงหลายครั้งทำให้ต้นปาล์มบอบช้ำจนเชื้อราเข้าทำลายโดยเฉพาะปาล์มน้ำมันต้นเล็กที่เริ่มให้ผลผลิตทางใบอาจเสียหายจนหยุดเจริญเติบโต นาย yuttana เครือหานชาญพงศ์วิศวกรของสถาบันวิจัยเกษตรวิศวกรรมกรมวิชาการเกษตรได้คิดค้นเครื่องมือแทงปาล์มแบบใหม่ขึ้นเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวซึ่งทำขึ้นจากท่ออลูมิเนียมส่วนปลายเป็นปลอกซึ่งภายในมีระบบกลไกคล้ายไกลปืนทำงาน2จังหวะประกอบด้วยด้ามกระแทกที่สวมด้วยสปริงส่วนปลายต่อกับใบมีดเมื่อได้รับแรงกระแทกจะเตะสลักให้ตรงกับศูนย์กลางในจังหวะที่1เมื่อกระแทกซ้ำแกนด้านในจะส่งแรงไปยังส่วนปลายอีกครั้งเป็นจังหวะที่2แล้วคลายออกด้วยสปริงตัวหลัง เมื่อใช้งานเพียงนำส่วนปลายใบมีดเจาะเข้ากับโคนทลายปาล์มแล้วแทงในจังหวะแรกปลอกจะคลายตัวโดยที่ใบมีดยังคงค้างไว้ที่รอยแผลเดิมจึงกระแทกซ้ำอีกครั้งทลายปาล์มก็จะหลุดจากขั้วโดยมีรอยแผลเพียงรอยเดียวไม่กระทบกระเทือนต่อต้นปาล์มและช่วยผ่อนแรงในการทำงานมีต้นทุนการผลิตชิ้นละประมาณ 3,000 บาทซึ่งคุ้มค่าเพราะปัจจุบันแรงงานสำหรับเก็บเกี่ยวปาล์มน้ำมันต้นเล็กหาได้ยากและมีค่าจ้างแพงถึงตันละ600 บาท
สนับสนุนโดย เนสกาแฟ 3 in 1